สวัสดีตอนเช้าท่ามกลางสายฝนครับลูกเพจฮะ ทักทายยามเช้านิดนึงนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเส้นทางจากอุตรดิตถ์มุ่งหน้าสู่จังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดน่านนะครับ ทีมอีจันแล้วก็มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพนะครับเรา ออกจาก กรุงเทพตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเพื่อที่จะเข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือ กู้ภัยในพื้นที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน นะฮะตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยเพิ่งอัปเดตข้อมูลกับพี่ๆกู้ภัย ชมรมอาสาบุญน่านนะครับที่เป็นกู้ภัยในพื้นที่ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเข้าไปในขึ้นบนบนเขาผมไม่ไม่แน่ใจว่าสัญญาณจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าคือฝนตกหนักมากนะครับตั้งแต่เราออกเดินทางมาเลยนะฮะ ตอนนี้ทีมทีมกู้ภัยของเราเนี่ยนะฮะที่ล่วงหน้ามาก่อนนะฮะแล้วก็ลุงอู๊ดอีจัน ลุงอู๊ดอีจันก็เดี๋ยวจะเดินทางมาพร้อมกับโรงครัวนะฮะ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมโทรสอบถามไปที่ ชมรม อาสาบุญน่านนะฮะซึ่งเป็นกู้ภัยเขาบอกว่าตอนนี้ที่ อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเนี่ยนะฮะ ระดับน้ำเนี่ย ทรงตัวแต่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในเกือบทุกตำบล นะฮะเกือบทุกตำบลของอำเภอเวียงสาตอนนี้ถูกน้ำ ท่วมหมู่บ้าน เมื่อคืนนี้การช่วยเหลือตลอดทั้งคืนเนี่ยต้องบอกว่า เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเพราะว่ารถบางคันที่วิ่งผ่านกระแสน้ำนะครับบนเส้นทางมีรถตกลงไปในน้ำหลายสิบคันนะฮะมีคนติดอยู่บนต้นไม้นะครับติดอยู่บนเกาะนะที่ขึ้นไปหลบน้ำเมื่อคืนนี้ทางทีมกู้ภัยในพื้นที่เนี่ยเขาเข้าไปช่วยมาได้แล้ว นะฮะแล้วก็มีผู้สูญหายที่แจ้งว่าสูญหายตอนนี้พบ บางส่วนแล้วล่ะพบพบตัวแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ทีมงานเราเดินทางมาถึงถึงเอ่ออำเภอ น่าจะเป็นตำบลงิ้วงามนะฮะเขต จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอีกประมาณสัก สี่สิบโลห้าสิบโลเราจะถึงที่จังหวัดน่านก่อนนะฮะแต่ว่าจุดหมายปลายทางของเราเนี่ยอยู่ที่จังหวัดน่านนะฮะเมื่อกี้คุยข้อมูลกับ ทาง พี่ๆกู้ภัยบอกว่าเส้นทางจากน่านจาก จังหวัดแพร่ไปที่จังหวัดน่านเนี่ยนะฮะมีน้ำท่วมขัง พื้นผิวการจราจรบอกว่ารถเล็กไม่สามารถที่จะสัญจรได้ เดี๋ยวเราไปถึงจุดนั้นนะฮะผมจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับถ้าจุดไหนมีสัญญาณแต่อย่างที่บอกนะครับว่า ตั้งแต่ แตะในพื้นที่ภาคเหนือมาเนี่ยเรา จะเห็นว่ามีฝนตกตลอดเส้นทางเข้าเขต ของจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดแพร่นะครับเนี่ยฝนตกหนักมากนะครับใช้ปัดน้ำฝนเนี่ยก็ แรงพอสมควรนะครับ ข้อมูลเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะฮะก็มีคน แจ้งมาว่านะครับก็คือเป็นพี่ๆกู้ภัยในพื้นที่เนี่ย น้ำเนี่ยยังยังยังท่วมสูงนะครับน้ำที่เข้าไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนเนี่ย ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงพอสมควรนะครับ อพยพชาวบ้านนะครับผู้ป่วยคนชราเด็ก นะฮะออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยได้แล้วนะครับแต่มีบางส่วนที่ยังต้องเฝ้าบ้านเรือนของตัวเองเฝ้าทรัพย์สินของตัวเองนะครับเรื่องของการส่งข้าวส่งน้ำส่งอาหารให้กับชาวบ้านที่จะต้องจำเป็นเฝ้าทรัพย์สินของตัวเองเฝ้าบ้านของตัวเองเนี่ยนะครับภารกิจเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นในวันนี้แหละครับ แต่ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะเมื่อวานนี้ตั้งแต่เมื่อคืนวานนะครับจนถึงเมื่อวานนี้นะครับ เจ้าที่ทางทหารทางฝ่ายปกครองทางตำรวจทางกู้ภัยเนี่ยเขาระดมกำลังเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับตอนนี้ ชาวบ้านบางส่วนนะครับผมเชื่อว่าส่วนมากเนี่ยปลอดภัยแล้วนะครับไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว แต่ปริมาณน้ำนะครับที่ท่วม เขาบอกว่าทุกตำบลของเกือบทุกตำบลนะฮะใช้คำว่าเกือบทุกตำบลของอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเนี่ยนะครับตอนนี้ถูกน้ำท่วม ระดับน้ำเนี่ยทรงตัวตอนนี้ต้องต้องบอกว่าระดับน้ำเนี่ยทรงตัว บ้างแล้วนะฮะแต่สิ่งที่น่าจับตานั่นก็คือเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาถ้ามีฝนมาลงมาเพิ่มเติมแน่นอนว่าน้ำที่มาจากบนเขา นะฮะน้ำที่มาจากบนเขา น้ำที่ล้นสปิลเวย์ออกมาจากอ่างเก็บน้ำนะครับมาสมทบกันเนี่ยนะฮะถ้าฝนตกลงมาหนัก สถานการณ์น้ำที่บอกว่าทรงตัวอาจจะมีแนวโน้มว่าปริมาณน้ำอาจจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับอันนี้น่าจับตานะครับส่งกำลังใจมาให้พี่น้องชาวจังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดน่านมาเยอะนะครับตอนนี้ทีมกู้ภัย มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพเราเดินทางไป สมทบนะฮะเดินทางไปสมทบทางทีมกู้ภัยในพื้นที่นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราด้วยกันละกันนะครับ ก็หลายคนคอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่า เอ่อ เดี๋ยวนะบอกว่าไงนะ ไม่ต้องเข้าตัวจังหวัดครับเข้าไปที่ อำเภอสาเลยอืมโอเคขอบคุณนะฮะที่แนะนำไปแพร่เลยค่ะ หนักกว่าน่านอีกตอนนี้ อ่า ใครอยู่ในพื้นที่จังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดน่านมีข้อมูลจุดไหนที่ ปริมาณน้ำที่ยังท่วมสูงแล้วก็วิกฤตหรือว่าเส้นทางน้ำกำลังจะไปนะครับสามารถแจ้งผ่านข้อมูลในไลฟ์นี้เข้ามาได้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการทำงานให้กับเจ้าที่รวมถึงแจ้งเตือนให้กับประชาชนที่อยู่
ชะลอนะครับข้างหน้าโค้งซ้ายยาว
ในเส้นทางน้ำนะครับที่น้ำจะเดินทางไปเนี่ยนะครับก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ในไลฟ์นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาทักทายแล้วก็ขอบคุณที่ เข้ามาแจ้งข้อมูลนะครับ
โค้งซ้ายต่อโค้งขวาครับ
คนคนบอกว่าช่วย
ระวังหลุมซ้ายมือนะครับ
ช่วย
ในเลนกลาง
ช่วยน่านด้วยครับครับกำลังไปช่วยครับตอนนี้
โค้งขวาต่อโค้งซ้ายครับ
ขับรถดีๆระวังปลอดภัยก็เราก็ใช้ ความระมัดระวังเต็มที่นะครับล้อมกวางเข้าเวียงสาถนนคดเคี้ยวเดินทางปลอดภัยนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจทีมงานนะฮะ
โค้งซ้ายต่อโค้งขวาครับ
แพร่น้ำท่วมเยอะนะครับจุดไหนฮะของของของแพร่ล้อมกวางหรือเปล่าฮะที่อำเภอล้อมกวางไหม
โค้งขวาต่อโค้งซ้ายครับ
นะจังหวัดแพร่เห็นว่าจุดนั้นก็ว่าน้ำเยอะเหมือนกันนะฮะ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวจะดูก่อนว่าเราจะสามารถเดินทางไปที่เวียงสา ได้ หรือเปล่านะครับเพราะว่าจากเส้นทางที่ จังหวัดแพร่ไปที่น่านเนี่ย ก็บอกมีน้ำท่วมขังนะครับมีน้ำแล้วก็ อยากจะฝากเตือนด้วยนะครับ ช่วงที่ผ่านเขาอะไรเงี้ยนะครับเมื่อกี้ขนาดมีปูนฉาบอยู่นะฮะมีเขาเรียก ภาษาช่างเขาเรียกเรียกแกมเปียนเขาเรียกสักอย่างนี่แหละคือมีดินสไลด์นะครับช่วงที่ขับผ่านเขาอะไรเงี้ยนะครับระวังระวังดินสไลด์ด้วยนะครับเมื่อกี้ก็เจอเหมือนทำท่าว่าดินจะสไลด์ลงมานะครับ
ชะลอนะครับ ข้างหน้าโค้งซ้าย
อำเภอสูง สูงเม่น เวียงสาอ่วมเลยค่ะ ครับเป็นกำลังใจให้ทาง ทางพี่น้องชาวจังหวัดแพร่แล้วก็ ทางจังหวัดน่านนะครับอำเภอเวียงสา นะครับแล้วก็ทางล้อมกวางนะครับเท่าที่เราทราบข้อมูลเนาะมีมีจุดไหนที่ ที่ตอนนี้หนัก ก็ส่งข่าวเข้ามาก็แล้วกันนะครับก็เราจะ เข้าไปช่วยเหลือนะครับ หรือถ้าเราเข้าไปช่วยไม่ได้ก็จะส่งต่อข้อมูลนี้ให้กับเครือข่ายพี่ๆกู้ภัยนะครับที่ หลายหน่วยระดมกำลังเข้ามาช่วยกันตอนนี้นะครับ ไปที่เวียงสาประมาณครึ่งชั่วโมงจากแพร่ไปประมาณจากแพร่ไปเวียงสาประมาณครึ่งชั่วโมงครับขอบคุณด้วยนะฮะ คุณประถมพงษ์นะฮะขอบคุณครับ ตัวเมืองนะตัวเมืองน่าน น้ำลด ตัวเวียงสาหนักค่ะ